การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นแสนยากลำบาก ก็อุปมาเหมือนเต่าตาบอด ดำผุดดำว่ายอยู่กลาง อยู่ว่ายอยู่กลางในทะเล ทุกร้อยปีก็จะโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง โอกาสที่จะโผล่หัวขึ้นมา แล้วสอดหัวเข้าไปในห่วงเล็กๆซึ่งมีอยู่ เพียงอันเดียวในมหาสมุทรนั้นยากเพียงใด โอกาสที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งกว่า ในเมื่อการเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างนี้ เราจึงศึกษาเรียนรู้ว่าในเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างนี้แล้ว จงจะดำเนินชีวิตอย่างไร ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อที่เราจะใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ สูงสุด ไม่เกิดมาแล้วตายฟรีในชาติหนึ่ง ความจริงของเรา ของชีวิตที่เราจำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้ คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาทิเช่นกฎแห่งกรรม การทำดีละเว้นความชั่ว และทำใจให้ผ่องใส ซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทั้งสิ้น คำสอน คำสอนเหล่านี้นี่ <coughs> ได้หยิบยกขึ้นมาเทศสอนในง่ายต่อการเข้าใจและปฏิบัติทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้ อย่างถูกต้องและมีความสุข อีกทั้งยังช่วยปิดกั้นอบายและเปิดประตูสวรรค์อีกด้วย เช้าวันนี้ก็เอาธรรมะ อุปมาอุปไมยเหมือนเต่า อยู่ในกลางทะเล ทุกๆร้อยปี ก็จะมี การเกิดหรือการ นั้นอุปมาโอกาสของมนุษย์นั้นแสนยาก โผล่หัวสอดเข้าไปนั้น นั้นยาก การเกิดนั้นก็ยิ่งยากกว่า ก็ขอเจริญพรญาติโยมเช้าวันนี้ที่สดใสก็ขอเจริญพร